อ่าสี่มา อ่าอ่าแน่นเลยนะสี่เร็วๆอ่าอ่าอ่าสี่เร็วๆอ่าฮะ อ่าดึงตัวขึ้นมา อ่าไม่เหินไม่เหิน อ่าไม่ไม่เอ็นหลังตรงตรงตัวตัวตรงครับ ทำตัวตรงตรงไม่เอ็นหลัง แค่นี้พอปึ้งอ่ะครับ ครับอ่าดีอ่ะฮะ อ่าการตัวสูง อ่าดีมาขามาฮะ ครับแน่นๆหน่อยครับขาแน่นๆหน่อย อ่าแน่นๆหน่อยนะอ่ามาต่ออ่าฟัน อ่าดีขามาเอ๊ะอัพโอ้ยเบา แรงกว่านี้หน่อยเอ้ยมาไปอ่ะ เอ้ยเอ้ยวันนี้ทรงไม่ดีเว้ยแต่ไว้สร้างอะไรตัวเองขากว้างขากว้างมาเอ๊ะเอ๊ะอ่าดิดดิด เอ๊ะตรงนี้ดิตรงนี้ดิเตะตรงนี้ อ่าไม่ใช่ตรงนี้เตะตรงนี้เลยครับอ่าแรงๆ เอ้ยอ่าแรงๆ เอ้ยแรงๆ อ่ามืออย่าตกนะมา
เริ่มละเอียดขึ้นเยอะแล้วนี่
อ่าเยอะๆดึงขึ้นมา เอ้ยอ่าขา อ่าแน่นหน่อยแรงๆอ่าเร่งขา อ่าก้าวเข้ามามันมันไกลก้าวเข้ามา อ่าดีถอยไป ถอยไปมายกกันยกโอ้ยโอ้ยยกให้หมด ไอ้ยทำไมอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้มัน เอ็นหลังไป น้ำหนักตัวเราไปอย่างเงี้ยเราเราจะมาจับอย่างนี้มันยากเตะปึ้งกลับที่เดิม ปึ๊บกลับที่เดิม
เออไม่ได้มานานเลยเว้ย
อ่ะดึงขึ้นมา อ่าตัวตรงๆนะอ่ะ งอลงครับอ่างองอลงหน่อยนะงอลงหน่อยนะอ่ะเตะ ปั๊บมาเตะ ปั๊บมาไม่ออกไปเตะปั๊บมาเตะ ปึ๊บมาแน่นนะทีนี้นะมาเออซับมานั่นแหละดึงขึ้น มาแน่นแน่นแน่นดึงขึ้นมาเลยดึง ดีก้านคอ มาถีบหน้าเลยฮิป ถีบหน้าดีหนึ่งสองดึงต่ออ่าอ่าดึงอ่าฟัน อ่าเสียบ จึงฟัน จึงฟัน จึงมาอ่าจับเลี้ยงไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยง อ่าสมมติสมมติจับจับปุ๊บจับนี้ไหมจะไปอย่างนี้มันก็อย่างยากใช่ไหมเราต้องเอาลำตัวเราถอยไปนิดนึงให้มันพ้นระยะแข้งเขาอ่ะปุ๊บก็เตะปุ้ง อ่าเบาๆนะช้านะจับปุ๊บ เลี้ยงเตะ ปึ๊บอ่าดีไหมจับ ปึ๊บ ปึ๊บมาเวลาเวลาเราจับใช่ไหมอ่าลองเตะมา ปึ๊บอย่างเงี้ยเจ็บแน่ มันต้องมันต้องอย่างนี้นิดนึง เตะมา ปึ๊บ มันต้อง soft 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 แรงเขาหน่อย soft แรงเตะเขาหน่อยให้มันให้มันสุดแรงเขาอ่ะ มันจะได้ผ่อนแรงนิดนึงถ้าเราไปรับอย่างเงี้ยเจ็บแน่ กระดูกเรามันจะโดนนะ อ่ะไปนิดนึงครับมา นิดแตะซับดีก็ยัง ไปขยับไปปึ๊บ ขามยาวเกินไปนะอ่านี่ตีซ้าย อ่า
อ้าวอีกสิบวิอีกสิบวิ
จับหน่อยอ่าจับหน่อย เอาเอ้ยครับนี่ ดีมา
ตรงนี้ต้องเล่นกับความไวนะไม่หนัก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อึ๊บอ่าอีก
ความเร็วจะหนัก
ดีมาจับ อึ๊บ
หวดเร็ว
เอ้ยสับดีมาไปอึ๊บฟันอ่างัดศอกดันเข้ามาอ่าตัวซ้ายต่อยซ้ายอ่าตัวซ้ายขวาอ่าศอกงัดศอกโต้ฟัน อึ๊บอ่าไปไป ไปถอยเอา อ่า เฮ้ยทำไมมันเอ็นวะ เอ็นไปข้างหลังทำไมวะ อย่าเอ็น อย่าเอ็นไปข้างหลัง เอ้ยนี่ก้านคอ เอ้ยเอ้ยนี่จับปึ้งเลยฮึบสับดีมาต่อย อ่าจับไหมจับปึ๊บฮึบ สับสายบ้างจับปึ๊บ ฮึบ ปึ๊บอ่าจับปึ๊บ ฮึบสับมาจับฮึบ ฮึบ โอเคครับ
โอเคหมดเวลาครับ